เฮ้ยกอไก่กับขอไข่ทำเอง ผมรอ เพราะผมตั้งใจจะสอนคอควายงองู นั่นคือการ featuring กล้องจุลทรรศน์ ทำกอไก่กับขอไข่เองครับ กอไก่กับขอไข่เหมือนกอไก่ข้อตะเกียบเป๊ะ เปลี่ยนแค่ตัวเลขทำ อ่านลบไม่ค่อยออก กอไก่ขอไก่ทำเองใครไม่ทำขอให้ติด F เรียนฟรีอีกรอบ มีใครลืมส่ง workbook ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มีนะเว้ยเฮ้ย ถ้ามึงลืมนี่มึงอันตรายเลยนะ มึงต่อให้เพื่อนง่าย เอาแล้วโฟกัสแว่นสายตาสั้น ทำเองเหมือนกอไก่ข้อตะกี้เป๊ะ ขอไข่ข้อตะกี้ก็กอไก่ข้อตะกี้เป๊ะ ผมรอคำตอบจากคุณอย่างเดียวเลย ผมไม่เฉลยนะ ซ้ำซ้อนจำเจว่ะ มึง follow ตามข้อตะกี้เลย หาโฟกัสกอไก่ข้อตะกี้เป๊ะเลยเปลี่ยนแค่ตัวเลข S prime ช้ำ ถ้าสอนขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ พี่ว่ามึงทิ้งเหอะ พี่ว่ามึงทิ้งเหอะมึงไปเก็บเรื่องอื่นเหอะ อย่าจมปัก อย่าจมปัก เพราะถ้าจมปักเรื่องที่คุณไม่ได้เรื่องอื่นมันก็จะเสียขวัญกำลังใจ ขอคำตอบหมดเวลาทำนานเกินไป กอไก่แว่นสายตาสั้นได้อะไร ลบอะไร เป็นเลนอะไร สั้นเว้านะติดลบก็คือเว้าอยู่แล้วต่อไปโฟกัสเลนสายตายาว50ไปเลยว่า เพราะนั้นเป็นบวกตอบเลนโนนจบครับ เนี่ยมึงได้แล้วกี่แต้ม5แล้วเนี่ย พลาไหมล่ะ อย่างง่ายอ่ะแต่สิ่งที่ไม่พลาคืออะไรคอควายงองูครับ นั่นคือการ featuring กล้องจุลครับ กล้องจุลไม่เคยออกเดี่ยว ไม่เคยออกโดดเดี่ยวถ้าจะออกก็คือมา featuring แว่นตา แต่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ากล้องจุลมันมักจะมาในข้อคอควาย เป็นต้นไป อย่างน้อยแล้วพี่คิดว่ามึงต้องมีทุกคนก็ไก่ขอไข่5แต้มถ้ากล้องจุลด้วยก็มาอีก5อย่างน้อยเต็ม10พี่คาดหวังไว้5แล้วกัน ถ้ากล้องจุลไม่ได้ไม่เป็นไรแต่กูอยากให้มึงมีแต้มจากกล้องจุล step กล้องจุลมีอยู่ว่า1คือวาดรูปใช่ไหม และการวาดรูปกล้องจุลมันตายตัว ทำไม่หลุดพี่ไม่ว่าแต่มึงวาดรูปโชว์เขาไปหน่อยหนึ่งกล้องจุล อย่างน้อยมึงจะมีคะแนนจากเขาอย่างน้อยก็1แต้มหรือวะ ใช่หรือไม่ก็วาดรอเลย วาดอะไรครับ จะมีตาไงฮะแม่มีสายตาเราฮะมีเลนใกล้ตาจำได้ไหม EI ตา ฮะเลนใกล้วัตถุใช่ไหมล่ะอันนี้คือเลนใกล้ตา เรียนแล้วเรียนแล้ว อันนี้คือเลนใกล้วัตถุเนี่ยพี่มั่นใจถ้ามึงวาดได้มี1แต้ม อย่างน้อยเฮ้ยแว่นตาธรรมดา5เฮ้ยกูได้กล้องจุลวาดรูปอีก1 6แต้มก็คุ้มนะกำไรเรานะ ใช่แล้วทุกอย่างตามนี้เลยตายตัวเลย เฮ้ยมึงต้องวาดใส่แว่นหน่อยเขาบอกใส่แว่นดูกล้องจุลถ้าใส่แว่น นี่แว่น ให้มันเป็นภาพ2มิติต้องวาดอย่างนี้ ใช่ปะล่ะ ภาพ2มิติเห็นมุมมองด้านข้างไง ใช่ปะล่ะ มันใส่แว่นดูกล้องจุลแต่ความจริงการใส่แว่นดูกล้องจุลหรือสายตาดูกล้องจุลมันดูติดเลยนะมึงไม่ได้ดูระยะห่างนะดูติดเลยนะแต่แค่มันเขียนไกลหน่อยแค่นั้นเองแต่ติดเลยนะ โอเค พอวาดรูปเสร็จมาแล้วอีกหนึ่งแต้มทีนี้ค่อยมองคำถาม คำถามถามว่าถ้าชายคนนี้ใส่แว่นดูกล้องจุลประกอบไปด้วยเลนส์นูนสองอันเลยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยโฟกัสอะไร เลนส์วัตถุความยาวโฟกัส f01 อย่างน้อยเติมคำ อาจจะให้เราอีก สัก 0.2 แต้ม เอาเลนส์ตา FEI ตาเอาเติมคำเท่าไหร่ 2.5 ใช่ไหมครับเขาต้องสวมแว่นมีโฟกัสเท่าไหร่ วิให้1คะแนน เขาต้องสวมแว่นมีโฟกัสเท่าไหร่ น้องครับคุณหนูครับฟังพี่ครับ ฟังพี่ครับ ไม่ต้องคำนวณอะไรเลย รู้ไหมว่าคำถามนี้ไม่ต้องคำนวณ ใส่แว่น ความยาวโฟกัสเท่าไหร่ ดูกล้องจุล เวลามึงดูกล้องจุลเนี่ยกล้องจุลมันดูใกล้ๆหรือมึงดูไกลๆใกล้ๆดิกล้องจุลมึงส่องดูใกล้ๆ เพราะฉะนั้นถ้าดูใกล้ๆเลือกโฟกัสอะไร เพราะฉะนั้นดูกล้องจุล คือดูใกล้ๆเราจะเลือกใครเลือกแว่นอะไรมาทำเลือกใส่แว่นอะไรดู ต้องให้กูพูดอีกกี่รอบอะ มองไกลสายตาสั้นมองใกล้สายตายาวกล้องจุลมองใกล้สายตา เลือกแว่นสายตายาวเพราะนั้นอันไหนล่ะคะแว่นสายตายาว ขอไข่อัดบนนั่นไร แว่นสายตายาวขอไข่ปะ ใช่ไหมครับเพราะนั้นจบครับตอบโฟกัสเท่ากับ50ครับมี1คะแนน ใช่ไหมเลนโนน จบ เห็นไปมา เป็นแต้มที่7ของพวกเราวาดรูปมี1มึงทำคอควายได้อีก1ต่อไป4คะแนนหลังกูบอกไว้เลยว่ายาก นี่คือสิ่งที่ยาก จำสูตรกล้องจุลได้ไหมทบทวนดิสูตรกล้องจุลมีอะไรมั้งอลัน step ทำแบบไม่มีความรู้ก็ได้ step มีอะไรมั้ง หรือฟื้น step 1คืออะไร ใช้สูตรนี้ปะ ก็บอกแล้วนะมึงมี step กูอยู่ในใจเนี่ยมึงนอนยิ้มแน่ ใช่ไหม และ step 2คือนี้ปะ อย่างน้อยแล้วเนี่ย อย่างน้อยแล้วเนี่ย มึงแทน2 step พี่หลุดไม่หลุดผมไม่รู้แต่พี่ว่าอาจารย์ก็ให้อีกอะท่านต่ำก็คงต้องมีสักหนึ่งแล้ววะ ใช่ปะ ใช่ปะ และไหนๆก็รู้ F0 ก็แทนไปเลยนี่คำถามยังไม่ได้มองเลยนะ นี่สัต step และแทนค่าเลย เฮ้ย และกล้องจุลดีอย่างหนึ่งใครจำเทคนิคได้กล้องจุลเป็นบวกหมดทุกค่ามึงจำได้ปะเพราะมันเป็นเลนส์นูนเป็นบวกหมด วัตถุวางก็หน้าเลนส์มันจะมีติดลบเพียงตัวแปรเดียว กล้องจุลทุกตัวแปรเป็นบวกหมดติดลบแค่ตัวแปรเดียว เป็นบวกทุกตัวแปร จำได้นะครับเป็นบวกทุกตัวแปร ติดลบแค่ตัวแปรเดียว ติดลบแค่ใคร S prime E เก่งมาก ติดลบแค่ S prime E นอกนั้นเป็นบวกหมด ใช่ไหม ดูนี้เขาให้ตัวแปรอะไรมาเพิ่มน่าจะมีลุ้น ขณะที่ใส่ แว่นดูกล้องจุลพวกเขาต้องการปรับเลนส์วัตถุอยู่ห่างวัตถุเฮ้ย ตัวแปรนี้คืออะไร ถ้ามองรูปแล้วรู้เลยว่ามันคืออะไร เลนส์วัตถุอยู่ห่างวัตถุเลนส์วัตถุ ห่างวัตถุนี่เลยเลนส์วัตถุห่างวัตถุตัวแปรนี้ปะ S 0ปะ 1.05 อ้าวแล้วมึง ผมได้อีกหนึ่งตัวแปรโยนไปประสบความสำเร็จครับ ได้ S prime 0มามีแต้มเพิ่มละ นี่พี่ทำแบบ ใส่ไปเรื่อยๆเลยอะนะ เฮแน่นอนนะ step ผมเนี่ย ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่21 จุด เอาเป๊ะเป๊ะเลยใช่ปะ น่ารักจังได้21ค่ะ แต่แสดงความเสียใจด้วยครับ step 2ติด2ตัวแปรครับ step 2ติด2ตัวแปร คำถามถามความยาวและกำลังขยายของกล้อง หา L หา L กับกำลังขยายของกล้องคือ MT น้องครับตอนนี้โจทย์หา L ผมเขียนสูตรรอเลยคุณหนู หา L พี่เขียนสูตรรอเลย สูตร L คือสูตรอะไรในเรื่องกล้องจุล ความยาวกล้องจุลคือระยะจากเลนส์สู่เลนส์ปะ ใช่ปะ L เนี่ยคือตัวแปรตรงนี้ ไม่มีสูตรให้ในห้องสอบแต่ที่รู้เราสามารถรู้เลยว่ามันคืออะไรมันคือเอา S prime 0บวก SE ป่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เอาอย่างน้อยกูก็มีหนึ่งค่าแล้ววะ โยนไป21ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เท่าที่รู้ได้อะไรก็ตามนั้นและ MT สูตรอะไร ใครจำได้ไม่มีให้ในห้องสอบเช่นกัน MT สูตรอะไร S prime 0ส่วน S 0คูณ S prime E ส่วน SE ป่ะ ใช่ป่ะเอาอย่างน้อยกูก็รู้แล้วว่า S prime 0เว้ย S 0ก็รู้แล้วว่า 1.05 เว้ย อันไหนไม่รู้เดี๋ยวเรามาคุยกัน ตอนนี้ติดตัวแปรไม่รู้คือตรงนี้ นี่ นี่แล้วก็นี่ อย่างน้อยเขียนสูตรไปก็มีแต้ม ดูซิจะมีใครทำได้สักคนหนึ่งไหม หลักการ ไม่ใส่แว่นส่องกล้องจุลกับใส่แว่นส่องกล้องจุลมีตัวแปร featuring กันอยู่หนึ่งตัวแปรใครจำได้ เฮ้ยหลักการกล้องจุล มีหลักการที่มึงต้องจำสั้นๆง่ายๆว่าถ้าไม่ใส่แว่นกรณีที่หนึ่งไม่ใส่แว่นส่องกล้อง มึงจำไว้เลยตายตัวเลยสเปคนี้ S prime E คือ S prime ใกล้ S prime E คือ S prime ใกล้ของเรื่องแว่นตา และขณะเดียวกันอันที่สอง ถ้าใส่แว่น ส่องกล้องจุล S prime E จะเท่ากับ S ใกล้เว้ย นี่คือหลักการที่คุณต้องทำ กล้องจุล featuring แว่นตา ใครไม่ทันพี่ไม่ว่านะตอนนี้กูมั่นใจมึงมีประมาณ7อ่ะ มึงมีประมาณ7อ่ะ step มึงเขียนสูตรมึงเขียนซัดไปแค่คุณยังไม่หลุดเพราะมันคือข้อยาก หลักการ featuring แว่นตากล้องจุลมีหลักการอยู่2หลักการแค่นี้ถ้าไม่ใส่แว่น ถ้าไม่ใส่แว่น ค่า S prime E ค่า S prime E จะคือค่า S prime ใกล้ เพราะนั้นถ้าข้อนี้เป็นไม่ใส่แว่นมึงดูพี่นะฟังถ้าข้อนี้เป็นไม่ใส่แว่น จบเลย S prime E กูคือตรงนั้นเลย S prime ใกล้นี่ไง นี่ไง S prime ใกล้ถูกปะล่ะ นี่คือ S prime ไกลช่างหัวแม่งไม่ได้ใช้แล้วในกล้องจุล เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใส่แว่นจบเลยพี่ใช้ค่านี้เลย จบเลยเป็น S prime E ใช่ปะ S prime E คือ S prime ใกล้หยิบมาเลย พอหยิบมาเอาไปแทนในนี้อุ้ยปลดล็อกเลย ข้อนี้จบเลย ได้เต็ม 1,000,000% แต่พอดีว่าข้อนี้เสือกแสบชิบหายเลยใส่แว่นส่องกล้องจุลนะดิ มันเป็นใส่แว่นส่องกล้องจุลนะดิ แสดงว่าคุณต้องเอา S ใกล้ ไปใช้เป็น S prime E นะ S prime E จะคือ S ใกล้ แต่เราไม่มีครับเรามีแต่ S prime ครับ เราก็เลยต้องเสียเวลา ไปหา S ใกล้ จากเรื่องแว่นตามาก่อน หา S ใกล้ ตอนแว่นตามาก่อน และมันคงไม่ใช่เรื่องยากเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าสูตรมีเพียงสูตรเดียวใช่หรือไม่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม และโฟกัสเราได้เลือกแล้วว่าแว่นสายตายาวส่องกล้องจุลถูกปะ โฟกัส จากกอไก่กับขอไข่เราเลือกแว่นสายตายาวมาส่องกล้องจุลอยู่แล้วตามที่ตอบในคอควาย โยน50 และ S prime เรานอนยิ้มอยู่แล้วมีอยู่แล้ว S prime ใช้ค่าไหนใกล้ถูกป่ะหาใกล้ใช้ใกล้ เท่าไหร่50แต่ต้องติดอะไรเสมอในเรื่องแว่นตา S prime ติดลบ และคุณจะได้ S ใกล้ออกมา ใช่ไหมครับ ได้อะไรเรา เพราะฉะนั้น S ใกล้ในเรื่องแว่นตาได้อะไร20อะไร25ป่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเฮ้ย พอได้มาเสร็จทำไง เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไร เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า S prime E จะเท่ากับ S ใกล้คือ25ครับ แต่ S prime E ในเรื่องกล้องจุลมีนิยามว่าติดลบแค่ตัวแปร S prime E S prime E ต้องติดลบเสมอ เราก็ใส่ติดลบปึ๊ส พอใส่เสร็จโยนเข้าไปปึ๊ส ตัวแปรหลุดหมดแล้วครับ ปลดล็อกกล้องจุลเลยครับ ประสบความสำเร็จทุกประการ ยากนะยากนะไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะเยอะด้วย อ่ะได้เท่าไหร่ นี่4 แต้มแม่งกูบอกให้เลยนะเจอข้อสอบมึงทำที่หลังเถิด เชื่อพี่เพราะถ้าทำแล้วติดขัดใจมึงจะเสียทำข้ออื่นไม่ได้ อะไร SE ได้ไร เร็ว เกต ฮะ 2.37โอเค พอได้ SE เสร็จเอามาโยนในนี้จบแล้วจบแล้วคำตอบคุณรอคอยอยู่ครับ จบแล้วครับคำตอบคุณหนูรอคอยอยู่จะได้ L เท่าไหร่คะ 23.273 เมตรเซนติเมตร จบครับเรื่องนี้หน่วยเซนทั้งหมดทั้งระบบ และ S prime E อะไร S prime E ก็ลบ25แต่คุณจำอะไรได้ไหมตอนใช้สูตร M ไม่ต้องเอาเครื่องหมายไป โอเคตอนใช้สูตร M ไม่ต้องเอาเครื่องหมายไป ส่วน SE เป็นเท่าไหร่ SE 2.273 จบเพราะนั้น MT ตอบ หน่วยเป็นเท่าเท่าไหร่ กี่เท่า ดังๆเลย219 จุด เยี่ยมครับ จบครับ นี่เฉพาะกล้องจุลมึงทำให้กูปวดหัวขนาดนี้เลย เห็นหน้าถึงบอกไงว่า